สวัสดีครับ ผมต้นเด็กติดเกม วันนี้เราจะมาสุ่มกาชา กับเกม Genshin Impact วันนี้เป็น patch ของน้อง Kokomi นะครับ ผมในตอนนี้ก็มีเพชรอยู่ประมาณ หกพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ก็ มาลองมาดูกันว่าจะกดได้สักกี่ครั้งแล้วผมจะเกลือหรือเปล่านะนะ กดไปแล้วที่กดไปแล้วในตอนนี้ก็ประมาณ สามหน้า นับจากตรงนี้ก็สามหน้านะฮะ ดูซิว่าเราจะได้ไหม ที่เราเปิดนี่เราก็มาที่นี่เลยศาลเจ้าของน้อง Kokomi กันนะ เผื่อมันจะแบบว่าที่ของน้องเขาเราจะได้แบบมันจะได้มาอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ อย่ารอช้าสุ่มกันเลยดีกว่าถ้าเป็นไปได้ก็แบบไม่อยาก ให้หมดเลยนะฮะสุ่มสักครั้งสองครั้งได้ก็จะดีมากๆเลยนะ เรามาดูกันเลยกดไปทีแรก มาเลยฮะทองครับทองทองออกทองทองทองสิจ้าไม่มีทองเลยฮะ อะไรนี่โอ้คลังแสงรัวๆแน่ๆแน่ ดาบรัวๆเลยฮะอืมสื่อเวทก็มา อืมธนูก็มีนะ มากันเพียบ มีตัวละครไหมเนี่ย จะออกมาบ้างไหมนะเนี่ยเอาไปเลยคลังแสงรัวๆครับคลังแสงจัดตักจัดเต็ม อย่าได้กันไปเลยครับตัวละครเนี่ยไม่ต้องเอากัน ชอบจังเลยอาวุธเนี่ย หนึ่งดอก โอเคขอบคุณพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะฮะ ครั้งที่สองครับ มา ทองมาทองทองออกทองได้แล้วมันต้องทองละทีนี้ก็เออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม น่าจะกินเกลือรัวๆนะ รู้สึกเกลือมาแบบเข็มกิ๊บเลยอ่ะ อืมธนูอีกเนาะ อ๋อโรซาเลียโรซาเลียมาหนึ่งตัวเนอะ อาวุธรัวๆอาวุธรัวๆ จัดไปจัดไป มาอีก โอเครอบนี้เราได้โรซาเลียหนึ่งตัว โรซาเลียหนึ่งตัวครับ มายังไม่หมดเรายังกดได้ต่อเรายังกดได้ต่อ ดูซิจะได้ไหม จะมาไหม จะมาไหมขอร้องละมาเฮ้อสงสารกันบ้างเฮ้อ ไม่มีครับไม่มีนะฮะ เกมนี้ไม่มีปานีใครจริงๆครับ เกลือให้มันสุดๆไปเลยนะฮะ โอ้โห อ่า ไปโตครับ ไปโด เจ๊ไปโดก็มานะจ๊ะ อืม โอ้โห เห็นแล้วรันทดใจจริงๆ อืม <laughs> เห็นแล้วท้อเลยอ่ะ อ่ะ ได้อีกสักทีแล้วนะ เอาเพชรมาช่วยให้มันน้อยลงไหม มันคงไม่น้อยลงอ่ะ ก็เออ กดกดไปเถอะ มา จัดมาเต็มเต็มต้องมาแล้ว จุติโคโคมิ ไม่มีจุตินะจ๊ะ สรุปเกลือเต็มเต็มจ้า อืม ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ โอ้ สนุกจังเลยเกมนี้นี่ โหดจริงๆ อ่ะ เจโรซาเลียมาอีกตัวนะ กดไปบ่ได้อะไรเลย โอ้โห เจ็บหนักเจ็บจริงนะครับ น่าจะไม่ได้แล้ว เพชรหมดแล้วครับ อืม กดไปกี่รอบนะเนี่ย ได้เพิ่มมาเท่าไหร่นะ ไม่โชว์ซะด้วย โรซาเลียผมนี่ กี่ดาวแล้วเนี่ย อ่ะ เอาไปอีกดาว สี่ดาวไปแล้วนะฮะ เทปไวโดนี่เต็มพอดีเลย แม็กเป๊ะ อืม แล้วสรุปว่าคลิปนี้ผมไม่ได้นะ น้องโคโคมิเนี่ยไม่มา ก็เอาท่านไรเดนไปดูเล่นๆแล้วกันนะ โอเค มันก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ